คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับคลิปนี้มาชมสูตรระยะกลางระยะยาวกันบ้างครับ 1 กันยายน 2563 ตาทิพย์เด่นบนมาถึงแล้วครับระยะกลางไม่ค่อยได้จัดนะครับในงวดนี้เราจะจัดมาให้ครับสถิติ15 งวดนะครับ เด่นบนสถิติ15 งวดจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ครับเราใช้แค่หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับไปบวก1 2 4 คงที่ หลักแสนครับบวกหลักร้อยบวก1 2 4 คงที่นี่นะครับ ในกระดาษที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยผมจะย้อนไปได้แค่6งวดนะครับแต่จะอยากดู15 งวดเนี่ย เดี๋ยวเราคำนวณด้วยกัน6งวดครับเดี๋ยวสถิติให้ดู15งวดครับเดี๋ยวดูตรงนี้สถิติ15งวด ใช้สูตรตามนี้แหละครับ นี่แผ่นนี้15งวดคอมพิวเตอร์คำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะ เอาดูตามนี้เลย ลองดูกันครับเราจะมาดู2แบบนะครับแบบหนึ่งคอมพิวเตอร์คำนวณให้ แล้วเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปดูคำนวณมือกันสัก6งวด หลักแสนบวกหลักร้อยก็บวก1 2 4คงที่ครับงวดแรกถอยหลัง15งวดเลยครับ นี่คำนวณได้359ผลการออก52281จะเห็นว่าเลข5ครับเข้าในตำแหน่งร้อยบนโอเคครับ เลข2เข้า10บน เลข5เข้าร้อยบน541ครับ เลข7เข้า10บนร้อยบน774โอเคครับ เลข2เข้า10ร้อยบนครับ227เลข0เข้า10บนครับ403เลข4เข้าร้อยบนด้วยนะครับ10ร้อยบน นี่ก็5งวดแล้ว6งวดนะครับ ต่อมาเลขอะไรครับเลข8เข้าหน่วยบนครับ938 4เข้า10ร้อยบนครับ446โอ้โหเลขเบิร์นคู่หน้าคู่หลังนี่ออกบ่อยมากนะครับ026ครับ90095เลข0เข้าร้อยบนครับ095อันนี้เลข7เข้าหน่วยบนครับ567เลข6เข้า10บนครับ967เลข5เข้า10บนครับ258เลข8เข้า10บนครับ286เลข6เข้าหน่วยบนด้วยนะครับ เลข1เข้าหน่วยบนครับ391แล้วก็เลข1เข้า2ตัวบนนะครับ811 15งวดครับ งวดที่จะถึงนี่804เลยครับ ลองดูนะครับงวดที่จะถึงเนี่ยเราใช้หลักอะไรนะครับหลักร้อย บวกหลัก แสนแสนกับร้อย9บวก8เป็น17เดินหน้า1เป็น18 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 0บวกอีก4ได้4 804นะครับ หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับไปบวก1 2 4คงที่นะครับ8บวก7 10 8บวก9 9บวก8เป็น17เดินหน้า1เป็น18ได้เลข8 8ไป2เป็น10ใช้เลข0 0บวก4ได้4 804เรียบร้อยครับ นี่คอมพิวเตอร์คำนวณให้ เดี๋ยวผมจะพาคำนวณช้าๆกันรอบหนึ่ง เอาละครับนี่คือสถิติโดยรวม แต่ถ้าเรา คำนวณช้าๆนะครับคำนวณมือด้วยการลองฝึกคำนวณดูนะครับ จะเป็นอย่างไรมาชมกันครับ หลักแสนหลักร้อยนะครับ0บวก0นี่แหละครับ ได้0เดินหน้า1เป็น1บวก2เป็น3บวก4เป็น7 1 3 7งวดต่อมา5 6 7 7เข้าตำแหน่ง หน่วยบนนี่ครับนี่คำนวณมือนะ ลองดู หลักแสนหลักร้อย8บวก5เป็น13เดินหน้า1 14ได้เลข4 4บวก2เป็น6 6บวก4เป็น10ใช้เลข0 4 6 0ออก9 6 7 6เข้าตำแหน่ง10บน5บวก9 14เป็นหน้าเดินหน้า1เป็น15ได้เลข5 5บวก2เป็น7 7บวก4 11ได้เลข1 5 7 1ครับ ออก2 5 8 5เข้าตำแหน่ง10บน วันนี้ครับ3บวก2เป็น5เดินหน้า1เป็น6เดินหน้า2เป็น8 8บวก4 12ได้เลข2 6 8 2ออกอะไรครับ ออก2 8 6 3ตัวบน ครบเลย สวยงามไหมครับศูนย์งวดนี้286นี่ครับ แล้วก็มางวดนี้ครับ8บวก2เป็น10เดินหน้า1เป็น11ได้เลข1 1บวก2ได้3 3บวก4เป็น7 1 3 7ครับ ออก391ครับ1สิงหา391มีเลข3กับเลข1ครับเข้าตำแหน่งหน่วยร้อยบน งวดที่ผ่านมาล่าสุด5บวก3เป็น8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก4เป็น5 915ครับออก811ล่าสุดนะครับ811 1เป็นตัวที่เข้า2ตัวบนครับ ไอ้นี่คำนวณมือนะครับนี่นะครับที่เห็นหลักแสนครับบวกหลักร้อย9บวก8เป็น17ครับ เดินหน้า1เป็น18ได้เลข8ครับ8บวก2เป็น10ใช้เลข0 0บวก4ได้4 804ครับงวดนี้เด่นบนตาทิพย์นะครับ10สถิติ15งวด1กันยายน2563 804รอผลครับพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมวันนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ Line ID ครับ สำหรับสปป.ลาวฮานอยนะครับมีแนวทางวางไว้ให้ที่ Line ID นี้ครับ KTV Channel แค่ส่งข้อความมาครับขอเข้ากลุ่มนะครับหรือสติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับ ฟรีครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย